คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ได้นำสูตรสิบล่างตัวเดียวนะครับสิบล่างตัวเดียวเอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมแล้วก็นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทาง นะครับ สถิติย้อนหลังวันนี้นะครับ ก็สิบงวดนะครับ ก็ ย้อนหลังสิบงวด นะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสองครั้ง บวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยล่างสามครั้ง บวก หลักร้อยหมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่ง ห้าครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้งนะครับ ไม่มีบวกคงที่นะครับก็ได้เท่านี้ก็คือเท่านี้นะครับ ผลออกมาก็คือได้ตัวเดียวนะครับก็เป็นหลักสิบ ล่างนะครับ เอามาบวกกันเลยนะครับ แปด หนึ่ง แปดให้หนึ่งได้แปดได้ห้า สอง สองได้สี่ ห้า หนึ่งได้ห้า ศูนย์ สามได้ศูนย์ ห้า หนึ่งได้ห้า สอง ห้าเป็นสิบได้ศูนย์ สอง หนึ่งได้สอง แปด หนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสองเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปดก็เป็นสี่สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกนะครับตัวเดียว ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือหก สามนะครับ หลักหน่วยหลักสิบก็คือหก งวดต่อมานะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หก ห้า สองได้ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม สามได้เก้า หก หนึ่ง หก ศูนย์ ห้าได้ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่งได้แปดนะครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหกก็เป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกเก้าก็เป็นสี่สิบส สี่สิบสองบวกหกเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกเจ็ด สี่สิบแปดบวกเจ็ดก็เป็น ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกแปดก็เป็นหกสิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสาม หนึ่งนะครับ หลักสิบก็คือ สามนะครับตัวเดียว งวดต่อมานะครับห้า หนึ่งได้ห้า หก หนึ่งได้หก สาม หนึ่งได้สาม ห้า หนึ่งได้ห้า หก สองได้สอง สาม หนึ่งได้สาม หนึ่ง สามได้สาม หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง สาม ห้า สิบห้าได้ห้า สอง หนึ่งได้สอง ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้า ก็เป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกสองก็เป็นสามสิบห้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้าตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้า แปดนะครับหลักสิบก็คือห้า งวดต่อมานะครับศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ สี่ หนึ่งได้สี่ หก หนึ่งได้หก สี่ หนึ่งได้สี่ หก สองได้สองนะครับห้า หนึ่งได้ห้า แปด สามได้สี่ เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด สี่ ห้า ยี่สิบได้ศูนย์ สอง หนึ่งได้สอง สาม หนึ่งได้สาม สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสองเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่ บวกสามก็เป็นสามสิบเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ดนะครับตัวเดียว ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือเจ็ด เจ็ดนะครับหลักสิบก็คือเจ็ด งวดต่อมานะครับ แปด หนึ่งได้แปด หก หนึ่งได้หก เก้า หนึ่งได้เก้า เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด แปด สองได้หก เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง แปด หนึ่งได้แปด สี่ ห้า ยี่สิบได้ศูนย์ สอง หนึ่งได้สอง สอง หนึ่งได้สองนะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดก็เป็นสามสิบ สามสิบบวกหกเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกเจ็ดก็เป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกแปดก็เป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกสอง ก็เป็นห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกสองก็เป็นห้าสิบหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกนะครับ ต่อมาสองตัวล่างออกหก หนึ่งนะครับหลักสิบก็คือหก งวดต่อมานะครับ ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ เก้าหนึ่งได้เก้า หกหนึ่งได้หก เก้าหนึ่งได้เก้า หกสองได้สอง หกหนึ่งได้หก หนึ่งสามได้สาม เก้าหนึ่งได้เก้า ห้าห้ายี่ห้าได้ห้า หนึ่งหนึ่งได้หนึ่ง แปดหนึ่งได้แปดนะครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสามก็เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกเก้าก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกห้าก็เป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกหนึ่งก็เป็นห้าสิบ ห้าสิบบวกแปดก็เป็นห้าสิบแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือแปดเจ็ดนะครับ หลักสิบก็คือแปด งวดต่อมานะครับ สามหนึ่งได้สาม ห้าหนึ่งได้ห้า แปดหนึ่งได้แปด แปดสองแล้วเก้าหนึ่งได้เก้า แปดสองได้หก แปดหนึ่งได้แปด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง สี่หนึ่งได้สี่ สี่ห้ายี่สิบได้ศูนย์ แปดหนึ่งได้แปด หนึ่งหนึ่งได้หนึ่ง สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกก็เป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดก็เป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกหนึ่งก็เป็นสี่สิบ สี่สิบบวกสี่ก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกแปดก็เป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกหนึ่งก็เป็นห้าสิบสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสามเจ็ดนะครับ หลักสิบก็คือสาม งวดต่อมานะครับ สี่ หนึ่งได้สี่ แปด หนึ่งได้แปด หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง สี่ หนึ่งได้สี่ ห้า สองได้สิบได้ศูนย์ สาม หนึ่งได้สาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง หก หนึ่งได้หก ศูนย์ ห้าได้ศูนย์ สอง หนึ่งได้สอง สาม หนึ่งก็ได้สาม สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองก็เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสาม ก็เป็นสามสิบสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสอง สองนะครับ สอง สอง หลักสิบก็คือสอง งวดต่อมานะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง สอง ได้สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม ได้หก หก หนึ่ง หก ห้า ห้า ยี่ห้า ได้ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ได้หนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหก ก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกก็เป็นสามสิบ สามสิบบวกห้าเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกเก้าก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหนึ่งก็เป็นสี่สิบห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้า สองนะครับ หลักสิบก็คือห้า ก็เข้าที่เลขห้านะครับ เอาละทีนี้มาดู <coughs> งวดนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ สอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ มาคำนวณดูกันเลยนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ได้ศูนย์ ห้า หนึ่ง ได้ห้า สอง สาม ได้หก สี่ หนึ่ง ได้สี่ สาม ห้า สิบห้า ได้ห้า หก หนึ่ง ได้หก ศูนย์ หนึ่ง ได้ศูนย์ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกหกเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสี่ก็เป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกห้าเป็นสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกหกก็เป็นห้าสิบสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามนะครับ ตัวเดียวนะครับ ขอทวนดูอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง แปด สอง เจ็ด สาม นะครับ ได้สามนะครับ ขอระบายสีนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวค่อยสักครู่ค่อย แคปนะครับ อ่ะแคปเอาไว้นะครับ เอาไว้ดูแล้วก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบหรือไม่ชอบ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ